และดุนดาราของเราในสัปดาห์นี้เสนอเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งหลงทาง กางเกงนั้นดึงขึ้นมาสูงเหนือสะดือ ดึงขึ้นมาอีก ดึงขึ้นมาอีก ทันใดนั้นเองก็มีอันธพาลในแถวนั้น เดินเข้ามาไถขอของ
ของพี่น้อย
ไอ้น้อง
อ้า
ชื่ออะไรวะเราอะ
วชื่อแค่ทุกคนนะโม ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
อายโย
น่ารักเชียวมีอะไรให้ถ่ายบ้างเนี่ย
ไม่มีเลยอ่ะไม่
ไม่มีได้ไงเราไม่มีได้ไงเราเก็บเก็บเก็บ
ตีหลอกๆก็ได้ ตีปาดเลยอ่ะ
ของมันเยอะของมันเยอะ
มันได้ไม่มีอะไรอ่ะมีมันดันอยู่เม็ดเดียวอ่ะ
ไหนเอามานี่
โอ้จะเอาเหรอ
เอาเอาหมดอะเอาหมดอะ
ช่วยด้วย
โอ้โห เด็กน้อยคนนี้มาดันเม็ดเดียวของเขาก็โดนแย่งไป ทำยังไงได้ โดนลุม โดนทำร้าย ความยุติธรรมของโลกนี้มันอยู่ที่ไหน และใครล่ะจะช่วยเขาได้ ยกเว้น ขบวนการห้าสี ไป
เย้ กระบวนการเอาอะไรอะไร กระบวนการพี่ ผมหนู
เดี๋ยวก่อนขบวนการต้องมาช่วยเขามานี่มานี่เออเฮ้ยไอ้นั่นน่ะมานี่ก่อน
หนู อ่ะ อ่ะ
การทะเลาะวิวาทเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอยากจะบอกให้น้องๆทุกคนรู้ไว้รายการของเราพยายามนำเสนอแต่สิ่งดีๆ
อืม
ตะกี้นี่มาขออะไรเขาไปครับ
ของมาดันครับ
อ่ะลองกินให้ดูสิ
เฮ้ย
คำเดียว คำเดียวลองดู
คำเดียว
ที่มันไม่มีในสคริปต์นี่
ไม่มีไง โอ้ยใจคนง่ายอ่ะเดี๋ยว
โอ้โหหน้าหน้ามัน ว้าว นี่ ธรรมดาหน้าแกก็หักอยู่แล้วนะ นี่กินเข้าไปนี่บุบเลยอะ
ไหนอ้าปากดิ
มีเกลือไหม
ไม่ได้หยิบมาด้วยน้ำตาไหลทำไม
มา ไป
อ่ะ เอามาดันไปด้วย
อ่าขอเสียงปรบมือให้กระบวนการห้าสีเชิญทุกคนเล
อ่ะเชิญครับน้องๆวันนี้
ย มานี่เลย
เอาละครับวันนี้แนะนำตัวก่อนว่าแต่ละคนเป็น character อะไรยังไงแล้วมารวมกันได้ยังไงเนี่ย
นี่อ่ะเดี๋ยวเนี่ยอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บ สวยๆเดินมาข้างหน้าเลยอ่ามาเดี๋ยวเจอกันหมดเอาทีละตัวดีกว่านะฮะแต่แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของเราหมดเลยนะฮะ
เออเออ อ่ะ ฟัง อ่ะ ฝั่งไหนฝั่งไหนก่อน
ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
ฝั่งนี้ก่อนเอาไม้ไปนี่
อืมแล้วอันนี้ถือที่ทาสีทำไมวะ
มันเป็น character เขาใช่ป่ะ
อ๋อเหรอเป็นเป็นอาวุธเหรอชื่ออะไรครับอันนี้
มุกเขาเล่นมุก
อ๋ออันนี้ชื่อชื่อชื่ออะไรครับถอดได้แล้วแต่น้องเขาเขาให้ถอดป่ะถอดได้อ่ะถอดเออใส่เหอะพี่ว่าใส่เหอะ
เอ้ยอย่าอำน้องสิคุณก็ชื่ออะไร
ชื่ออะไรฮะอันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโกไคเลสครับผม
โกไคเลสอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดไมค์ยังเปิดไมค์ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคพูดดังนิดหนึ่ง
ครับชื่อโกไคเลสครับ
โกไคเลสคือมีลักษณะ character เป็นไง
เป็นโจรสลัดครับผมโจรสลัดอวกาศครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ความสามารถพิเศษคือ
คือมีพลังเป็นผู้นำของเรือโจรสลัดนะครับแล้วก็สามารถลุยกับเหล่าร้ายที่มาครับผม
อืม อืมมีอะไรแสงอะไรเป็นพิเศษไหมชื่อแสง
เออมี Ranger Key ครับสามารถ
นี่ไงมีภาพประกอบนี่ไง
เปลี่ยนเปลี่ยนร่างเป็นเอ่อพวกไรเดอร์
อ๋อ
sentai รุ่นพี่ต่างๆนะครับ
อ๋
อ๋
ครับผม
อเฮ้ยเท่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 
อโอ้โห เท่มากอันนี้
อ่าต่อไปชื่ออันนี้ตัวอะไรครับ
โกเซไนท์ครับ
อะไรนะ
โกเซไนท์
โกเซไนท์มี character เป็นไง
โกเซไน
ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเออเป็นหุ่นตัวหนึ่งแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นหัวสิงโตประกอบเข้ากับตัวหุ่นตัวใหญ่ได้
อืม โอ
อ๋อ
้ อาวุธอาวุธไม้ตายคือ
เอ่อจะเป็นปืนแล้วก็มีเป็นดาบครับผม
เออ
ครับผม
สีอะไรสีอะไร
จะเป็นสีเงิน
สีเงิน โอ้ เอาละครับฮัลโหลฮัลโหลใบหนับใบหนับไม่ดับฮัลโหลฮัลโหลอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ ฮัลโหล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 อ่ะต่อตัวอะไรจ๊ะ
คอมมานเดอร์โอส
ไอ้นี่นี่มันทำเองหรือมันขึ้นยังไง
ทำเองครับ
อ๋อทำเองเหรอโอ้ตายตายตายชื่อตัวนี้ชื่อ
ทำเองครับผม คอมมานเดอร์โอสครับผม
คอมมานเดอร์โอ๊ตนะฮะมี character ยังไงครับ
เป็นแบบนักสู้ใช้เหรียญแปลงร่างครับผม
อะไรนะ
ใช้เหรียญ
อะไรนะ
ใช้เหรียญใช้เหรียญในการต่อสู้ครับผม
ใช้เหรียญในการต่อสู้
เหรียญ
เหรียญในการต่อสู้เหรียญอะไร
ครับผม
นี่เหรียญเนาะอาวุธไหน
นี่ไง มันมีสล็อตใส่เหรียญแล้วเขาดึงออกมาเคลี้ยงอะไรต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ จริงเปล่าวะ
ใช่จริงๆเนี่ยเหรียญเหรียญเนี่ย
จริงเหรอ
ใช้เหรียญในการแปลงร่างครับผม
อ๋อ
ได้ใช้แกแปลงร่างแล้วมันเลือกสีได้ใช่ป่ะ
ครับผม
เออไม่เคยเล่นดิทอยเส้นอย่างเดียวเด็กๆอ่ะ
อ๋อ แล้วอาวุธอาวุธแบบสุดยอดถ้าไม่ตายของไอ้มูนาโอ๊ตเนี่ยคืออะไร
เป็นดาบครับผมเป็นดาบ
ดาบอะไรฮะ
เป็นชื่อว่ามิตันจาริเบอร์ครับผมใช้ฟันศัตรู
โอ
อ๋อไว้ฟันศัตรู
้ฟิตนันสลีเดอร์อ่ะต่อไป
อันนี้
ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อเปาครับ อันนี้คอสเป็นเดกะมาสเตอร์จากขบวนการเดกะเรนเจอร์เป็นขบวนการตำรวจ
อ๋อ character เป็นยังไงอันนี้ตัวนี้
อ่าจะออกแนวเป็นตำรวจ
charac
ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นหัวหน้าของขบวนการ
อ๋อ
ห้าสี
อ๋อ
เดกะเรนเจอร์เลยครับ ก็จะเป็นก็ชุดชุดจะเป็นแบบนี่ก็จะเป็นตาตำรวจสังเกตว่าตรงนี้จะ
อ
เป็นเป็นเป็นหัวหน้า
อ๋อืนี่
ม
ตำรวจฮะ
ไงนี่ไงแบบนี้เลยโอ้โหชุดเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
นี่นี่หัวหน้าตำรวจ เฮ้ยเหมือนเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย ต่อไปนี่ชื่ออะไร
เอาเว้ย
อ่าชื่อบวยครับ
ชื่อบวย
ครับผม
เป็น
ไม่ถามในตัวในเรื่อง
อ๋อ <laughs> อ๋อนี่เขาเป็น
เฮ้ยนี่ตลกเนี่ยคนเนี้ยอยู่ดีมา
เดี๋ยวมาทาหน้าเล่นเลย
อ๋อนี่เขาคอสเป็นโฮสกะเลนครับ
โฮสกะเลนขบวนการเดียวกันป่ะ
โอ้โห อ๋อเปล่าครับมาจากขบวนการโกออนเจอร์ครับ
พยานโกเรนเจอร์
โกออนเจอร์
โกออน เจอร์นะครับ
Go on เจอร์อ๋อ้
โอ แล้วแล้วคนนี้ครับ
โตโตฮิโรโตะค่ะอ่ะมาจากกระบวนการโกออนเจอร์เหมือนกันค่ะ เป็นตัวพิเศษอะค่ะ
อืม อืมโกเรนเจอร์แล้วคนนี้คนนี้นั่งมอไซค์มาเหรอ
อ๋อเป็น
แว้นมาครับ
แว้นมาชื่ออันนี้อันนี้เป็นใครฮะ
แหวนมามันทรง
ยูสุเกะครับหัวหน้าของ ทั้งห้าครับ
อ๋อเอาสิเอา
อ๋อโอ้โห และไอ้ไอ้คำว่า sentai เนี่ยคืออะไรครับ sentai
ใครตอบใครตอบ
ใครใครตอบอันเนี้ย
เซนไต
ก็ sentai มันมาจากอ่าแปะคำขบวนการห้าสีของญี่ปุ่น
อ่า
ครับซึ่งซึ่งซึ่งความจริงคำเต็มๆมันคือซูเปอร์ sentai
ซุปเปอร์เซนไต
ใช่ก็คือก็คืออ่าทั้งทั้งหมดที่เป็นขบวนการห้าสีเลยครับเรียกว่า sentai ครับ
อ่
อ๋
อ่า
าแล้วทำกันนี้มันทำเพื่ออะไรฮะมันเนี่ยเนี่ยมา
อ
ก็มันเกิดแบบแรงบันดาลใจตอนช่วงวัยเด็ก
ครับ
นะครับเรารู้สึกว่าพอเราเราโตมาแล้วเราได้ได้ดูหนังขบวนการเราเราเรารู้สึกว่าเรายังชอบอยู่นะครับก็เลยคุยกันผ่านทางเว็บไซต์ครับก็เลย
อ๋อ นี่นี่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ไม่ไม่ครับไม่ได้อยู่บ้านข้างๆกันเลยครับแบบว่า
คุยกันทำเว็บไซต์ อ๋อเล่น Camfrog กันอยู่ปั๊บปั๊บ
ต่างคนต่างอยู่ ใช่แล้วก็แก้ผ้าไม่ใช่ครับ
ปั๊บ ไม่ใช่ครับนะฮะอ่า
ก็ก็จะคุยกันเว็บไซต์ Hero ครับชื่อเอ่อเว็บ เจฮีโร่ ดอท คอม
อื
ครับแล้วก็
ม
อ๋อ
ก็มารวมตัวกันว่าเอ้ยเอ้ยชื่นชอบฮีโร่เหมือนกันเลยนะอะไรเงี้ยก็มาทำกิจกรรมร่วมกันไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับก็เริ่มจะมี
โอ้ยสมัยตอนเด็กตอนเด็กๆผมนี่ความใฝ่ฝันเลยตอนนั้นผมอยู่เลย
ทำอะไรครับ
มนุษย์ไฟฟ้าห้าสีเหมือนกัน
คุณทำได้ทุกสีเปล่า
มนุษย์ไฟฟ้าสีแดง มนุษย์ไฟฟ้าสีเขียวเออมนุษย์ไฟฟ้าสีเหลืองเออเออเออมนุษย์ไฟฟ้าสีน้ำเงินเออมนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู
ใช่ใช่ไหม
จริงๆ ทันเปล่ามนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู
อันนี้มนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู
จำได้อย่างเดียวเลยสีชมพูเอ้ยโปรดิวเซอร์ทัน
โปรดิวเซอร์ทันทุกคนทันหมดอันนี้ไฟฟ้าสีชมพูนี่จำได้แม่นเลยนะ
อ่า ใช่นะฮะ
หลังๆนี่มี
ไม่ถือไม่ทันไม่ทันไม่ทันแต่แต่ของพี่พี่จะมีมนุษย์ไฟฟ้ามนุษย์ไฟฟ้าสีสีพวกนี้
ครับคนละอย่างกันใช่ไหม
ใช่เอาเอาไอ้มนุษย์มนุษย์ไฟฟ้าก็มีมีเหมือนกันครับของ
เรนเจอร์มันเรนเจอร์อีกป่ะมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
sentai ใช่ ฮะ มันก็จะส่วนใหญ่เอ่อชื่อชื่อเดนจินแมน
อ๋อ
ที่เป็นมนุษย์ไฟฟ้าชื่อเดนจินแมนครับ
อ๋อเหรอแต่ทำไมลงท้ายด้วยเรนเจอร์เรนเจอร์กันหมดเลยนะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะจะจะพวกขบวนการห้าสีจะลงท้ายด้วย Ranger ถ้าเป็นเอ่อของฝรั่งก็จะเป็น Power Ranger อะไรอย่างเงี้ยครับอ่
Power
อ๋อขอ
า
Ranger อะไร
งของผมก็ชอบอันนึง
อะไรครับ
Ford Ranger
อันนั้นก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่จะเข้าเหรอ
มุกจากมุกจาก มุก มุกจากอะไรนะ
ติดอยู่สี่แยก
เออ
ร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ไฟแดง
มีโชว์ร้องเพลงวันนี้น้อง
อ่า
นี่ครับนี่
เขาเตรียมของมา
มามามาเอาใบมาไม้มา
อ่าพร้อมยังเอาไมค์ไปอีกอันหนึ่งครับจะแบ่ง
อ่าเดี๋ยว ต้องใส่หน้ากากป่ะใส่หน้ากากป่ะหรืออันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเขาร้องเลยเขาเขาเตรียมมาอยู่แล้ว
อ่า
นี่ครับเดี๋ยวฝั่งร้องเพลงจะเป็นฝั่งนี้ครับ
โอ้ yeah โอ้ yeah
อ่ะ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วเชิญข้างตรงกลางๆเลยได้นะฮะ
พร้อมแล้ว ลุยเลย
มาแล้วครับ
エンジン全開 Go on じゃいちにさんよん Go on じゃ three two one let's go on じゃ Go on ノーチェック旋回はちがつ満開希望をじゃしな無限のエナジーやぶその愉快へしゃらごかい希望を自分を追わせぎく一人じゃないでかその声で Speed up 勇気が加速するエンジン世界 Go on じゃ奇跡のハイウェイまっしぐら君の胸にの響け Boom boom bam bam go on じゃ最高を目指すんだエンジン全開 Go on じゃ Go on.
Go on wings, go on wings 細めと瞳明日の先を見てる Just the vision of my mind. Go on wings, go on wings 二つの響き寄り添いあるように重ねなって Beat and soul ブレイク限界超えるたび羽ばたく力がみなぎるのさ。キラキラ世界に海がある。望み愛し守るから Take off fly to the sky ほんな時も叫ぶ絆走る背中翼はあるさ。 Take off fly to the sky 突き抜けてく向かい風も空も夢も理想も超え We can fly.
ジェットジェットジェットマン君の胸にジェットジェットジェットマンドジセンタイジェットマン。
夢の中から生まれた自分に信じたジェットマン。アンジセにのの悲しい俺ののなのジェットマン。時のこの声いつの助けにくれるよ。風のその名をどうならジェットジェットジェットマン君の未練。ジェットジェットジェットマンジョージ戦隊ジェットマン。